โอเค ก็ความบรรลัยบังเกิดอีกครั้งนะครับ คือเมื่อผมอยากให้สัตว์เลี้ยงกลายเป็นสีทอง สรุปกูเหลือตัวเดียว ชิบหายแล้วโอ้โห คือแบบ ก็ ต้องพาไอ้เจ้าตัวนี้ไปฟาร์มอย่างเดียว ใช่ จากมีอยู่เป็น โอ้ เกือบ10ตัว เหลือตัวเดียว ไปละ ก็เดี๋ยวไปฟาร์มเงินแป๊บหนึ่งตัดไปตอนฟาร์มเสร็จเลยแล้วกัน เดี๋ยวมาสุ่มสัตว์เลี้ยงกัน โอเค ไป ก็หลังจากที่ผมฟาร์มมาแป๊บหนึ่งก็ผมก็คิดว่าเราสามารถไปห้องถัดไปได้แล้ว โอเค ไป area by area โอเค เรียบร้อย ก็เป็นเมืองหิมะเนาะ ลืมไปเราจะไปซื้อสัตว์เลี้ยงใหม่นี่หว่า ตายละ โอเค ฟาร์มตังไปก่อน ก็ตัดไปตอนที่ตังพอสำหรับสุ่มสัตว์เลี้ยงเนาะ ไป โอเค แล้วตอนนี้ผมก็ได้มาเจอเจ้าอภิมหากล่องนะ อยู่ที่ 900,000 กล่องนี้แป๊บนึง เดี๋ยวผมขอดูกล่องนี้ก่อน โอเค เท่ากัน ไป ขุดอันนี้ก่อน ก็น่าจะดีเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวคนนี้เขามีอะไรวะ กิฟต์ มีพีท อะไรวะ อ่านแป๊บนึง Please give me pet คือเขาจะขอสัตว์เลี้ยงเหรอ มิเตอร์ เฮ้ย มีอยู่ตัวเดียว โอ้โห เนื่องจากความผิดพลาดของข้าทำให้สัตว์เลี้ยงสุดที่รักของผมหายไปหมดเลย ความบรรลัยจึงบังเกิด ก็เหลือแค่ไอ้หมอนี่ตัวเดียวที่รอดมาได้ อยากได้สัตว์เลี้ยงอีกสักตัว เอาให้มันตีกล่องนี้ตัวหนึ่งตีกล่องนู้นตัวหนึ่งได้กำไรล้วนๆ โอเค ก็ตีไปทีละกล่องเนาะ มีอยู่ตัวเดียว เสียดาย โอเค ตัดไปตอนที่กล่องใกล้จะพังเลยดีกว่า แบบนี้รอนาน 100% โอเค ไป โอเค ตอนนี้ก็เหลือ 50,000 แล้ว มา อีกแป๊บเดียวละ ก็ผมไม่แน่ใจว่าจะทันไอ้กล่องที่คนนู้นอยู่ไหม ขอให้ทัน ก็จะได้กำไรนิดนึง โอเค ไปกล่องนู้นต่อ โอเค เหลือ100,000อู้ เดี๋ยวได้มา1,300,000เลยเหรอ กล่องนี้ก็แบบว่า ตัดไปตอนที่เหลือหมื่นสองหมื่นละกันไป โอเค ได้ 50,000 ก็ตอนนี้เราก็มีเงินอยู่ประมาณหนึ่งแล้วเนาะเดี๋ยว มีอยู่2ตัวเลือกคือฟาร์มต่อแล้วไป ไอ <coughs> แล้วไป area ใหม่ใช่ ไปที่ใหม่แล้วก็กลับไปสุ่มสัตว์เลี้ยง ก็ไม่คิดอะไรมากเนาะขอไปสุ่มสัตว์เลี้ยงก่อน ก็ตัดไปตอนถึงที่สุ่มกันเลย ก็ตอนนี้ก็มาถึงที่สุ่มแล้วเนาะก็เมื่อกี้นอนพูดกับตอนนี้คือนั่งพูด รู้สึกว่าเสียงจะไม่เหมือนกันเนาะระหว่างตอนที่เรานอนพูดกับนั่งพูด โอเคมาสุ่มเลยอันนี้แหละ ขอแบบอันหายากหายากหน่อยละกันต้อง3.3 ล้านเลยมันต้องได้ของดีดิเฮ้ย ปั๊บปิดตาแป๊บโอเคปั๊บตัวอะไรวะ ขอดูแป๊บนึงเดี๋ยวโอกาสออก 31% ก็ไม่ได้แย่ มีอีก700,000ใช่ไหม 700,000สุ่มอันไหนได้บ้างอู้เดี๋ยวสุ่มอันนี้ได้ 300,000เองระดับสีทองเนี่ยไปลองสักนิดหนึ่งปั๊บอันนี้โอกาสออกกี่เปอร์เซ็นต์น่าจะเฮ้ยเดี๋ยวดูหน้ามันแป๊บหนึ่งก็ 18% มาอีกสักตัวหนึ่งตัวหายากมาหน่อยนั่นไงโอ้โห 59% ไปละโอเคก็เดี๋ยวคิดว่าจะไปฟาร์มเงินแล้วก็ไปที่เขตใหม่กันเลยก็ตัดไปตอนที่ไปตรงนู้นเลยละกันไปก็ผมคิดว่าจะลองเอาสัตว์เลี้ยงมารวมกันดูเนาะไป 2,500 มันมีแบบเฟลเปล่าวะไม่แน่ใจเนาะคือ3ตัวเหรอภาพรวมกันได้เป็นโอเคไปก็คิดว่าจะเอาไปทำเป็นสีสายรุ้งดูแต่กลัวมันหายไปมีโอกาสสำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์วะคือแบบเหลือแค่2ตัวนะเอ้ยเหลือแค่ตัวเดียวที่ทำได้ก็ต้องลองปั๊บ 13% เหรอยังไงดีวะ 13% นะเดี๋ยวขอทำสมาธิแป๊บหนึ่งก็ถ้ามันกลายเป็นสีรุ้งก็ถือว่าดีมา สิริมงคลไปขอเพชรสักกองหนึ่ง โอเค ต้องได้แล้วแหละ เออ ไปเก็บเพชรให้หมดทุกเม็ด ก็ ไม่รู้ไอ้เครื่องนี้มันจะแดกสัตว์เลี้ยงผมไปอีกไหมเนาะ เออ สาธุ 13% โอเค ปิดตา เฟลชิบหาย โอเค พอละ พอละ พอ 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 แม่งเอ้ย ล่อสัตว์เลี้ยงกูหายหมดทุกตัวเลย โอ้ ตาย เหลือตัวเดียวเหมือนเดิม ก็เอาเป็นว่า อยากจะร้อง โอ้ ตาย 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 ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะ ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามให้ด้วย เสียสัตว์เลี้ยงไปหลายตัวแล้วนี่ โอเค บ๊ายบาย